เด้อครับผม
เอาเอา
สวัสดีพี่น้องตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็จังหวัดสุรินทร์นะครับผมบรรยากาศยามเช้าครับ หมอกหนาแห้งครับพี่น้อง แนมพอเห็นหอทางครับ อันนี้ข้ามทางไปเรื่อยๆเด้อครับ
ใส่อยู่
มีหอดรถไสอยู่นะแนมเกือบพอเห็นครับพี่น้องอู้ยบรรยากาศ มองไม่เห็นถนนหนทางเลย ป๊าดหมอกแน่คักแน่แต่ครับเขตนี้ ไปแต่พอได้เลยพี่น้องเออบรรยากาศดีแห้งครับ โอ้มาเรียนใจพี่น้องอากาศก็เย็นๆสบายสบายพี่น้อง สวัสดีครับผมเมย์พี่น้องพบพอกันนึกเก่าครับอีสานสายเลาะชาแนลครับผมบ่าวบาทรายงานโตด้วยครับ
สาวหน่อยจ้ะ
ไปครับไปไปลุ้นกันครับเมื่อนี้สิหมานคือบ่หมานครับผม ดอกแรกแหกหมานเสานี่ครับพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขี่รถมากอะแนมบ่เห็นทางเลยครับอู้หมอกหนาแห้ง
ประเด็นคือมันอยู่หม้องใด
ขามันชิดต้นไม้เลยไหมอืม ล้มละ อย่าให้แตกนะคะ
มันก็ต้องแตกหน่อยนึงแหละ
เอานิ้วดันช่วย โอ้ย
โอ้ขา
ถือว่างามเลยครับพี่น้องลุ้นนำกันต่อครับ
ไม่น่า มองเบาบาดถึงหมดตะน้อยกัด
เออ ลุ้นนำกันต่ออีกครับ
แข็งไปหน่อย ไหน
หมอกกันยังมีอยู่เด้อครับพี่น้อง เก็บไปกระซ้าหน่อยครับดอกหนึงครับผม
โอ้โห
ออกหาแต่ในกอโกจังสี่แหละครับพี่น้อง
หายากที่นี่
ถ้าเกิดว่าหมองเป็นๆก็บ่เห็นเลยครับ บ่ทันเขา
โอ้ ผีเขาโจงแล้วตัวนี้
มื้อนี้เขาป่าหกโมงตรงพอดีครับ
เออ
หกโมงหกนาที ไปลุ้นกันต่อครับ
เก็บเล่มๆอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้
เล่มตามเขาอยู่
เล่มตามห้อยเพิ่น
ลองร้อยเขาเอาไปอยู่
บ่ได้คาดหวังว่าต้องได้หลายดอกครับ
ฝนบ่ตกพี่น้องแต่สภาพก็บ่ค่อยงามปานใดเห็ด แม่บ่เห็นเด้อจังซี่ อยู่หม้องตานี่แหละ แม่นบ่
แม่น คนหลายแหละครับพี่น้อง
บ่ค่อยเห็นเห็ดเลย
เห็ดก็บ่ค่อยเห็นแล้วครับ
ว่าท่านเขา
เพื่อสิพ้อแต่ละดอกก็ย่างจนเมื่อยพี่น้องเอ้ย
โอ้แข่งตาคน เออพี่น้องเอ้ย เสียหลายมื้อนี้เสียหลาย
มือสมัครเล่นต้องถอยแล้วครับ ต้องเปลี่ยนปลา โอ้ยพี่น้องเอ้ย
มาอยู่ขวัญเอ้ย
มาเด้อควันเอ้ย โซนนี้กำลังเคยเข้ามาครับพี่น้อง สุเทือกันย่างแต่สายนอก
มือมือ
บ่ค่อยเห็น สวยๆเลยครับ สามดอกเลยพี่น้อง ไปนี่ดอกหนึ่งดอกใหญ่ครับ อุ้ยขาเพิ่นจะได้ใหญ่แต่สาวหน่อย
โอ้ยอยู่นี่
ได้รุ่นนี้ก็มีแห้งเลยพี่น้องเอ้ย
แข็งนำบ่ถึกฝน
ครับแนบนานนะครับ ขอสักรูปหน่อย สุดยอดครับสุดยอด มา โอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย ลุ้นกันต่อครับ
หลุ่นเอาเด้อพี่น้องมื้อนี้ หาสิได้เต็มตาบ่
ผุนจุ่มหนึ่งครับ สองจุ่มเลยครับคุณ
ติดหักใหม่
เห็ดออกใต้ต้นม่วงครับพี่น้อง มีทั้งต้นม่วงมีทั้งต้นบกผุนจุ่มหนึ่งครับ ใหญ่ๆงาม
ลองจุ่ม
ๆสอง
จุ่มหน่อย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 
พอได้ลุ่นพอได้ปนครับ
คนหลายอีกตามเคยมาไม่ทันเขา
นั่นในจุ่มหนึ่ง
หน่อย
ไปพี่น้อง ลุ้นกันต่อครับ ถ้ามาแล้วคนพัฒนามันก็ไข่แน่อยู่พี่น้อง ไปลุ้นไปนำกันอีกครับจุ่มสวยๆครับ นานๆได้เจอจ้า
โอ้ย โดนไม้เต็มแล้ว ได้แค่นี้แหละจ้ะ
แค่นี้ก็เอาครับ อู้ขา
ทีเนี้ยแต่สาวหน่อยบ่เอา
ไป
หายไงพี่น้อง
เน้นๆอยู่ครับ
มีตะหลงรอยเขางัดแงะเด้อพี่น้องเอ้ย มันเล่มตามเขาซื่อๆดอกนี่ คนร้ายสั่งเด้อพี่น้องเอ้ย ไหนก็ไปงานวัดอีก จุ่มนี้พี่น้อง
สาวหน่อยเพิ่นก็เอาแต่ขนมมาให้หมาล่ะครับพี่น้อง มาตั้งแต่หมาตัวนี้บ่ทันเหรียญเชิงครับจนตอนนี้ท้องใกล้สิออกแล้วเด้อครับ ได้ยินเสียงรถนี่แล่นออกมารับเลยในโค้งนี่
แม่กินน้ำก่อน พ่อมึงไม่กินน้ำหรอ สะสมแต้มพี่น้อง <laughs>
รูปยอดมื้อนี้ครับพ่อแม่พี่น้องก็ถือว่าหมานคือเก่าล่ะครับออกจากป่ามื้อนี้ก็เก้าโมงกว่าๆนี่แหละครับคนหลายแฮงครับพี่น้อง หาแค่พอได้อยากพอได้กินนี่นะครับ นี่ก็ถือว่าได้แกงใหญ่นึงล่ะครับพี่น้อง ขอบคุณเด้อครับที่เข้ามารับชมคลิปขอบคุณที่กดติดตามขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้อีสานสายเลาะ ชาแนลนะครับเมื่อคลิปจบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ทันคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม อย่าลืมติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะครับ